ฟังคุณสุปันจะมีคำตอบไหมว่าทำไมเพิ่งจะมาตื่นตอนนี้
อ๋อมันใกล้ช่วงหาเสียง
ในช่วงปีสุดท้าย
มันใกล้ช่วงหาเสียง
<laughs> อยู่มา7-8 ปีเนี่ยไม่รู้สึกว่าจะต้อง แก้ไขปัญหาคนยากคนจนให้หลุดพ้นจากความยากจนเนี่ยนะเพิ่งจะมาตื่นกันตอนเนี้ยอ่าฮะ
ฮะ จริงๆมันต้องเริ่มต้นทำตั้งแต่รัฐบาล
ครับ
ตั้งแต่เริ่มฟอร์มรัฐบาลต้องเริ่มต้นแต่ถ้าฝ่ายค้านหยิบเรื่องนี้มาอภิปรายนะ
อืม อืม ฮะ
รัฐบาลก็จะมีทางออก
ครับอืม
ก็จะมีทางออกว่าในช่วงที่ผ่านมามันอยู่กับสภาวะปัญหาโควิด
อืมอืม
นะฮะ ก็อยู่ที่ว่าการอธิบายจะใช้เหตุใช้ผลอะไรในการอธิบายแล้วก็พอนั่นก็อันนี้พอโควิด
ครับ อืม
ยังไม่หมด
ครับ
ครับแต่เรากำลังจะหมดงบ ใช่ไหมฮะก็เกิด
อืม
สงครามรัสเซียยูเครนอีกอันนี้ก็ว่ากันอันนี้เราพูดถึงกระบวนการถ้าใครไปไอ้นั่นรัฐนะว่าทำไมไม่ทำอะไรเลยช่วงที่ผ่านมาไหนบอกว่าประชาชนจะหมดความ
อืม อืม
คนจนจะหมดจากประเทศไทยเขาก็จะอ้างสองประเด็นนี้เป็นประเด็นหลัก
อืม อืมอืม
แต่ปัญหาเฉพาะ หน้าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่คุณศักดิ์ชัยตั้งไว้เนี่ยน่าสนใจ
อืม
แก้ปัญหาความจน
อืม
ทำจริงแก้ได้เนี่ยนะฮะ
อืม อืมครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ารัฐเองเนี่ยในเชิงระดับนโยบายเนี่ยมีความ
อืม
พยายามที่จะทำอยู่ แต่พอในทางปฏิบัติเนี่ยมันไปติดกลไกรัฐราชการ
อืม อืม
แต่รัฐบาลเนี่ยมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย
อืม
เราเห็น เรื่องของเบื้องต้นความตั้งใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหมดทุกรัฐบาลเนี่ย
อืม
แต่พอมาเจอรัฐราชการเข้าไปก็ไปไหนกันไม่เป็นเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับซึ่งผมบอกว่าพี่ทวีบอกว่ามันทำเป็นอีเวนต์
อืม
อันเนี้ยผมขยายความให้หน่อยมันไม่ใช่อีเวนต์อย่างเดียวด้วย
อืม
มันเป็นเรื่องของอีเวนต์วาทกรรม หรือวาทกรรมอีเวนต์
อืม ครับ
คือมันดีแต่พูดไง
อาๆๆ
พูดไปเดี๋ยวจะทำนู่นเดี๋ยวจะทำนี่จะทำนี่จะทำนู่นไง
ใช่ ใช่ใช่
แต่ทางปฏิบัติมันไม่ได้ขยับมันไม่ขยับอะไรหรือมันขยับแล้วมันไม่ได้
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีการตรวจสอบที่ผมมองว่ามันสามารถทำได้จริงๆเนี่ยก็คือผมต้องบอกว่ารัฐเองเนี่ย
อืม
นะครับต้องแก้ปัญหาอย่ามองแต่แก้ปัญหาอยู่บนหอคอย
อืม
ต้องลงไปสัมผัส ของจริงในระดับล่าง
อือฮึ
รัฐต้องทบทวนแล้วว่ากระบวนการในการที่ผ่านมาสั่งการแบบข้างบนลงข้างล่างมันใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าท่านจะถูกล้อมด้วยข้อมูลของข้าราชการ
อืม
ซึ่งไอ้ข้อมูลตัวนี้เราก็ไม่รู้ข้าราชการไปเอามาจากไหน
ครับ
นะก็จะบอกว่าไอ้นั่นได้ครับพี่ดีครับนายสบายครับท่านแล้ว
อืม อะฮะ
ในภาค การเมืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างๆหรือแม้แต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็ปลื้มเด็ก
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยระดับล่างเนี่ยเขาโอดครวญกันหมดเรื่องไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแบบนี้
อืม
ผมยกตัวอย่างสองเรื่องที่มีพูดกันมา
อะฮะ อืม
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผมถือว่ารัฐบาลแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้วาทกรรมในการแก้ปัญหาไม่ทราบสภาพสังคมที่เป็นจริงในระดับล่าง
อืม อือฮึ
เรื่องแรกระดับรอง อธิบดี
ครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เออ
เรื่องของที่ชาวบ้านบอกเรื่องมะนาวแพง
ครับ
บอกว่าใช้มะม่วงแทนมะนาวแพงก็ใช้มะม่วงแทน
<chuckles> คุณสุปันเป็นคนทำอาหารบ่อยๆมันทดแทนกันได้เหรอ
ผม
มะนาวกับมะม่วงอะ
มันเป็นอย่างนี้คุณศักดิ์ชัยก็คือว่า
เออ
คือผมฟังแล้วผมปี๊ดนะ
อะฮะ
เฮ้ย คนระดับรองอธิบดีพูดได้แค่นี้เหรอ คือผมคิดว่าคนไทยอะทำใจได้
เออ ครับ
ว่ามะนาวมันแพงเพราะมันจะเป็นฤดูกาลที่มันมาแพงทุกปีนั่นแหละช่วงเนี้ย
อืมๆ
นะครับ
ครับ
มันแพงทุกปีคราวนี้เนี่ย เขาก็จะมีวิธีการจัดการของเขา
อืม
ก็คือ อาหารประเภทไหนที่จำเป็นต้องใช้มะนาวเขาก็จะซื้อมะนาว
ครับ
เพราะเขารู้มันแพงแต่
อืม
ในเรื่องนี้นะ รัฐก็ต้องตอบ คำถามให้ได้ว่ามะนาวในตลาดแพงลูกหนึ่ง5 บาท
7 บาทแล้ว
3 ลูก 20
เออครับ
ผมเอาคละราคากลางไง
เอออะฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะมะนาวเขาจะแบ่งเป็นเบอร์นะ
อืมใช่ๆๆอืม
ดีไม่ชั่งกิโลดีไม่ชั่งกิโล
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีนะมะนาวชั่งกิโลอ่ะ
ครับใช่ๆอะฮะ
เขาจะ ของเขา แต่ก่อนเขาจะนับลูกในชั่งกิโลก็เริ่มมีแล้ว
อืม อืมอืม
ผมขออนุญาตแทรกนิดนึงได้ไหมครับ
กับ
คุณมะนาวแพงเนี่ยเมื่อกี้มันคิดขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะ
ครับ เออ
มันก็เป็นปัญหาฤดูกาล
เออ
และทุกคนก็ลืม
ครับ
แล้วก็สื่อเองไม่รู้นะในฐานะที่เคยเป็นสื่อ
เออ
ถ้าเราพาดหัวมะนาวแพงลักษณะที่เป็นบวกได้ไหมว่าเอ้ยชาวอะไรชาวสวนเฮ
อาชาวสวน
อ่าโชคดีมะนาวปีนี้มะนาวแพงราคาดีอะไรเงี้ยนะฮะแทนที่จะพาดหัวหรือเขียนข่าวในเชิงเป็น
เออ ครับ อืม อืม อะฮะ ครับ
คื
ปัญหา
อืม
นะครับผมคิดว่า
อผมจะบอกพี่ทวีว่าชาวสวนไม่เฮเลยไม่กล้าพาดหัว
เออ <chuckles> อ๋อครับ <chuckles>
คือผม
เออ
โทษทีไปแทรกพี่ทวี
คิดว่า บางที มันเป็นเรื่อง สังคมกลายเป็นเรื่องอารมณ์จากที่การนำเสนอเหมือนกันนะ
กับ
เออๆๆ
อย่างสื่อทีวีอย่างสื่ออะไร
ครับ
คือให้เสนอไปว่าเอ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติ
อะฮะ
สักพักคุณก็ไปได้
ครับเป็นฤดูกาล
นะมันก็เป็นอย่างนี้มาโถราคาแพงกว่า
ครับ
กับ
นี้ก็มีบางปี
อาอะฮะครับ
เสร็จแล้วทำไมจะให้ชาวบ้านสัก มันก็เคสเดียวกับผักชีแพงอ่ะ
อืม เออ
ทุกวันนี้คนลืมไป
ดอกมะลิอีกดอกมะลิอีก <chuckles> ดอกมะลิ <laughs>
คือ เรื่องอย่างนี้ไม่ควรจะมาทำให้ดูแบบภาพมันออกมาเสียหายว่าพอแพงแล้วเป็นปัญหาของ
<chuckles> อือฮึ
ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยนะ
เอออะฮะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องมองว่าสื่อเราไป
คือ
คิดให้ลึกหน่อยได้ไหม
ครับอืม
ว่าเอ้ยนี่เป็นเรื่องของน่าจะดีใจกับชาวบ้านที่โอ้โหปลูกมะนาวแล้วมันไม่ได้แพงทุกปีนะ
อะฮะ ครับ
ใช่
มันไม่ได้แพงทุกปีอะไรต่างๆ
แต่ข้อที่จริงมันไม่อย่างนั้นไงพี่ทวีถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะลงพาดหัวชาวสวนมะนาวเฮมะนาวแพงตามฤดูกาล
อะฮะ ครับ
คือที่ผมกำลังจะบอกคือรัฐเองก็ต้องตอบให้ได้ตอบพี่น้อง
เออ
สวนมะนาวได้ว่า ชาวบ้านเขาก็มีคำถามไงมะนาวแพงแล้วกูราคาหน้าสวนกูได้แค่เนี้ยมันไปไหนวะ
เออเออๆ
เหมือนหมูแพงอ่ะเหมือนหมูแพง
ครับ อืมๆอืม
ที่ป้าคนนั้นจะโวยขึ้นมาพอโวยขึ้นมาวิ่งกันหมดเลย ปรากฏว่าผลสุดท้ายเนี่ยป้าไม่รู้โดนอะไรเข้าไป
อะฮะ เออ
เงียบกิ๊บเลย
ครับ